สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wadee Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักค่ะของชาวราศีธนู สามารถดูประกอบกันได้ทั้งราศีและลัคนานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของเดือนเมษายนในช่วงวันที่ 1-15 เมษายนก็คือ Bi-weekly นะคะ แบ่งเป็น 3 สถานะนะคะ ก็คือคนโสดสถานะไม่ชัดเจนและคนมีคู่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดนะคะ พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวธนูนะคะ คู่รักอิสระนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ และก็เจ้าเสน่ห์ด้วย คนธนูเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ มีคนชอบเยอะนะ โอเค น่ะ ก็หนึ่งถ้วยมาในบัตรดลน่ะ ไม่ได้ผิดไปจากนี้เลยนะคะ คนเจ้าเสน่ห์นะ คุณธนูเห็นไหมคะ โอ้ยตายแล้ว มันเดอะซันมาเลยทีเดียว นั่นคือหมายความว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ คุณธนูขา คุณธนูจะมีโอกาสที่จะสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าใครเคยปิดจบนะคะ ความสัมพันธ์อะไรที่มัน สิ้นสุดไปแล้วนะคะ หรือเคยผิดหวังมาก่อนในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะเร็วๆนี้หรือสักพักหนึ่งมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าคุณเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งพลังงานของคุณ มันจบปุ๊บแล้วมันเหมือนแบบตะวันตกดินแล้วมันขึ้นตะวันขึ้นสว่างขึ้นมาพอดีเลยอะค่ะ นั่นหมายความว่าคุณจะเกิดความสุขสมหวังในเรื่องของความรักการงานการเงินทุกเรื่อง เราทำนายดวงความรักก็จริงแต่เห็นว่าคุณน่ะประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะสมหวังทุกเรื่องโดยเฉพาะสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่ดีและเกื้อกูลเกื้อหนุนคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใครกันนะที่จะเข้ามาทำให้คุณหายโสดนะ ใครกัน อ๋อ เป็นคน มีโอกาสเป็นคนเก่าๆเดิมๆมีอยู่บ้าง หรือเป็นคนที่จบความสัมพันธ์คล้ายๆกับคุณนั่นแหละนะคะ และเขาเป็นคนที่นะคะ อยู่ในสถานะของความไม่ชัดเจนมาก่อนหรือผิดหวังมาก่อนนะคะ เข้ามาหาคุณนะคะ แต่ตัวเขาเองนั้นน่ะ โดยภาพลักษณ์น่ะจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของต้นทุนทางสังคม ต้นทุนการศึกษาการทำงานต่างๆ อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศต่างชาติหรืออยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะคะ หรือมีตำแหน่งงานที่สูง แต่ตัวเขาเองนั้นกลับกลายเป็นว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการศึกษาอะไรก็แล้วแต่ แต่ความรักของเขาไม่สมหวัง เขาเป็นคนที่เจ็บมานะคะ เพราะฉะนั้นการเข้ามาตรงนี้ก็ต้องบอกว่า มันก็จะยังไม่ได้ชัดเจนในช่วง 15 วันนี้มากนัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความคลุมเครือหรือเขาคนนั้นอาจจะยังไม่ได้ตัดขาดจากอีกคนนึงมาชัดเจน ดังนั้นคุณธนูก็ ให้เวลาเนาะศึกษากันให้ดีสกรีนสแกนกันให้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำให้ชาวธนูกันนะคะชาวธนูไม่น่าจะมีอะไรกังวลเป็นคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์แล้วคุณเป็นคนรักอิสระดังนั้นคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้รีบผูกมัดอะไรถูกไหมคะการเริ่มต้นใหม่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเห็นไหมคะคุณมีโอกาสที่จะมีคู่จริงๆเพียงแต่ว่าคุณเองก็จะ ignore หรือจะปฏิเสธกับพลังงานที่มันไม่ใช่คุณมีสเปคหรือ มีจุดมุ่งหวังที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าอะไรที่ไม่ใช่คุณจะตัดออกอะไรที่มาแล้วอึดอัดบีบคั้นกดดันผูกมัดคุณจะไม่เอา ไอประเภทผูกมัดอันหนึ่งละไม่เอา ไม่รับเข้ามาในชีวิตละอันที่สองคือ ประเภทที่แบบว่ารักเราสามเศร้าอ่ะคุณก็ไม่เอาอีกคุณก็ตัดออกอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณจะมีสเปคในใจที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า list ของคุณว่า คนที่เป็นคู่ของคุณต้องเป็นยังไงต้องไม่วุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวคุณมากเกินไปนะคะต้องให้เวลาคุณอยู่กับเพื่อนด้วยเพราะคนธนูเนี่ยเขาจะ มีความสนิทกับเพื่อนมากกับแฟนอาจจะในระดับหนึ่งบางทีแฟนอาจจะน้อยใจอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นแฟนของชาวธนูอาจจะแอบน้อยใจนิดนึงว่าเอ๊ะอยู่แต่กับเพื่อนแล้วฉันละอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้บอกคุณไว้ก่อนนะว่าเขาอาจจะคิดแบบนี้ดังนั้นแล้วนะคะมันจึงไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะคะเพราะชาวธนูเองเขาบริหารหัวใจเขาเป็นว่าอะไรที่ทำให้เขาอึดอัด จบแล้วก็คือจบก็บ๊ายบายค่ะไม่เอาเนาะทีนี้เรามาดูบทสรุปกันหน่อยนะบทสรุปก็คือ คุณธนูนะคะเขาจะอยู่กับคนหรือกับสถานการณ์หรือกับพลังงานที่เขาสบายใจเท่านั้นตรงไหนอยู่แล้วไม่มีความสุขตรงไหนอยู่แล้วไม่สบายใจคุณธนูไม่อยู่ค่ะ ต่อให้มาบังคับยังไงก็ไม่เอาเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมว่าอย่างนั้นเถอะเพราะฉะนั้นคุณธนูเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ เขาก็ใช้หัวใจในการประเมินนะแต่เขาใช้สมองเยอะเหมือนกันนะคะเขาจะใช้สมองคิดก่อนว่าโอเคถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้ามันใช่ก็คือใช่ถ้าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขสบายใจก็อยู่กับคนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณธนูแต่ถามว่าคุณธนูเขาเองเนี่ยเขามีหัวจิตหัวใจเขารู้สึกไหมเขารู้สึกค่ะเพียงแต่ว่าเขามีแบบแผนชีวิตของเขาในเรื่องของความรักหรือการดำเนินชีวิตแบบนี้มันคือ nature คือธรรมชาติของเขานะคะผู้รักอิสระและก็เจ้าเสน่ห์อย่างที่บอกนะคะเขามีมุมมองในการใช้ชีวิตชัดเจนอยู่แล้วนะคะทีนี้เรามาดู Romance Angel กันค่ะว่าจะให้คำแนะนำหรือให้กำลังใจอะไรกับชาวธนูบ้างนะคะ1ใบนะ Children ค่ะอย่างที่บอกค่ะชีวิตของคุณธนูในช่วง15วันนี้มีโอกาสเริ่มใหม่นะคะในสิ่งที่ดี นะคะมากเพราะฉะนั้นทำตัวให้มีความสุขเหมือนเด็กหรือมีความไร้เดียงสาสบายๆนะคะคุณธนูก็เป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วนะคะคิดนะคะมีตรรกะมีอะไรแต่ว่าบางทีทำแบบชิลๆบ้างก็ดีนะคนที่อยู่ด้วยเขาจะได้แบบไม่เกร็งนะคะแล้วก็โอเคนะคะ หล่นออกมา2ใบเนาะจริงๆต้องใช้ใบเดียวแต่2ใบก็2ใบแล้วกันเนาะแถม นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะคุณพร้อมแล้วแล้วก็ compromise นะคะก็คือว่า การประนีประนอมจริงอยู่ค่ะคุณธนูมีแบบแผนในการใช้ชีวิตที่ชัดเจนแต่บางสิ่งบางอย่างนะบางทีการที่เราเชื่อความรู้สึกแรกมันก็อาจจะไม่จริงเสมอไปลองให้โอกาสให้เวลาคนที่เข้ามานะคะลอง คบหากันด้วยความประนีประนอมโอนอ่อนผ่อนตาม เป็นมิตรกันนะคะมันก็จะช่วยให้ดีขึ้นเพราะอย่างที่บอกคุณมีความพร้อมอยู่แล้วคนที่มีโอกาสมีไว้สำหรับคนพร้อมใช่ค่ะถูกต้อง คุณจะได้รับโอกาสนั้นแน่นอนเพราะดวงคุณเปิดและเริ่มต้นใหม่เหมือนได้เกิดใหม่อย่างที่บอกดังนั้นคุณธนูไม่มีอะไรน่าห่วงคุณเข้มแข็งนะคะและเจ้าเสน่ห์แล้วคุณก็เป็นคนที่มีมุมมองการใช้ชีวิตทัศนคติที่ชัดเจนอยู่แล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆนะทีนี้ค่ะเรามาดูกันค่ะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะว่าคุณธนูสถานะไม่ชัดเจนนะในครึ่งเดือนนี้คุณจะเป็นอย่างไรนะคะเอาใจช่วยทุกสถานะเลยค่ะนะคะอยากให้มีความสุขสมหวังนะคะเพราะความรักคือสิ่งที่สวยงามและความรักมีไว้แบ่งปันนะคะแบ่งปันให้ถูกคนถูกที่ถูกเวลานะเอาให้เหมาะเอาให้พอดีนะคะโอเคสถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนนะคะ สถานะไม่ชัดเจนมีความแอบเจ็บผิดหวังนะคะ สถานะไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะต้องบอกว่าในช่วง15วันนี้คุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมีความ ปล่อยวางในเรื่องของความรักสถานะที่มันคลุมเครืออย่างเงี้ย มากขึ้นจริงอยู่ว่าคุณยังไม่ได้ตัดจบแบบเป๊ะๆ 100% แต่คุณเอาใจออกห่างแล้วออกห่างแบบเงียบๆแล้วคุณก็มาเยียวยา จิตวิญญาณหัวใจของตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณอยากกลับเป็นคนที่เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งไม่อยากอยู่ภายใต้สถานการณ์หรือพลังงานที่มัน สุกๆดิบๆอ่ะ จะสุขก็ไม่สุข กึ่งจะทุกข์ด้วยนะคะที่มันไม่มีความสุขตรงนี้นะคะคุณ เบื้องลึกในจิตใจของคุณน่ะลึกๆข้างในอยากจบ อยากหลุดพ้นจากสถานการณ์ตรงนี้แต่ว่ามันยังไปไม่ได้ 100% แต่แนวโน้มที่คุณจะกลับมาโสดแบบชัดเจนแบบเคลียร์ๆใสๆน่ะสูงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนคนนั้นของคุณกันค่ะว่าคิดจะทำยังไงกับคุณ คนคนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันก็ไม่แปลกที่ทำให้คุณท้อเนาะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะตัวคนคนนี้นะคะเขาก็ยัง ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับคุณมากพอนักหรือทำให้คุณสบายใจหรือพอใจหรือเปิดเผยดังนั้นแล้วเขายังแอบเก็บความลับอะไรบางอย่างนะคะที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังคิดพิจารณาอยู่ เขาก็คิดที่จะเลือกคิดที่จะเปิดเผยเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ ลงดาบชัดเจนว่าเลือกแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็ยังคลุมเครืออยู่ต่อไปสำหรับตัวความคิดความอ่านของเขาคนนั้นนะคะเหมือนเขารอจังหวะรอโอกาสขอรอดูอีกก่อนน่ะคือคิดนะว่าอยากจะเลือกแต่ยังไม่เลือกที่จะเปิดเผยหรือคอมมิตเมนต์ ยังไม่ได้แบบเอ่ยอะนะคะยังไม่แบบประกาศออกมาแบบชัดเจนอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคำแนะนำสำหรับคุณ คำแนะนำนะคะ อยากให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วถามตัวเองนะคะต้องบอกก่อนว่าคนทุกคนมีคุณค่ามีความดีงามในแบบของตัวเองนะคะคุณธนูจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่เพื่อนรักเพื่อนเยอะนะคะเห็นไหมคะว่ารอบตัวของคุณอ่ะคุณเป็นคนที่มีคุณค่า สูงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตของคุณน่ะ บางทีมันมาถึงจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าการเปลี่ยนตรงเนี้ยมันไม่ต้องรอให้ใครมาเปลี่ยนให้เราค่ะเราเปลี่ยนที่ตัวเราเองจริงๆภาวะเป็นผู้นำสูงคุณธนูบางคนอาจจะกึ่งติดมีอีโก้บ้างนะคะลองพยายามปรับใช้ให้เหมาะสมกับคนกับสถานการณ์ดูนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดึงศักยภาพของการเป็นผู้นำนำอะไรคะ นำตัวเองออกมาจากความทุกข์ตรงนั้นซะนะคะเพราะตัวคุณเองเนี่ยจริงๆสามารถจัดการและเติมเต็มความสุขของคุณได้ถึงแม้ว่า คนที่คุณคบเนี่ยเขาไม่สามารถเติมเต็มให้คุณได้คุณก็สามารถอยู่กับเพื่อนและมีความสุขอยู่กับครอบครัวแล้วมีความสุขอยู่กับงานกับเงินแล้วมีความสุขมันถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงหรือ move on นะคะมันจะเกิด movement ขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การกระทำของคุณด้วยนะถึงดวงมันจะได้แต่ถ้าคุณไม่ลงมือโอกาสเหล่านี้จังหวะเหล่านี้ก็จะผ่านไปนะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคุณธนูไม่ชัดเจนมากๆคุณสามารถชัดเจนกับตัวเองได้ค่ะถ้าเขาไม่ชัดเจนกับเรา บางทีการที่เขาไม่ชัดเจนเขาก็ชัดเจนแล้วนะว่าเขาชัดเจนแล้วไงว่าเขาจะไม่ชัดเจนอะนะคะในช่วง15วันนี้ Romance Angel ขอ1ใบเป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ Let go of control issues นะคะแล้วก็ Romance Answer นะนั่นนะคะ คุณปล่อยสถานการณ์มันเป็นไปค่ะไม่ต้องไปควบคุมมันไม่ต้องไปควบคุมเขานะคะเพราะคนอื่นนั้นเหนือการควบคุมของเราแต่สิ่งที่เราทำได้คือเรา control ตัวเราเองหัวใจเราเองให้เราดีขึ้นดีกว่านะคะแล้วก็ peaceful resolution นะคะนั่นหมายความว่า จงนะคะให้โอกาสตัวเองหาทางออกให้ตัวเองนะคะอย่าง สันติและมีความสุขและเป็นธรรมแก่ตัวเองให้มากที่สุด คุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันไม่ได้ตอบโจทย์ เท่าคุณรู้ค่ะทุกคน ผู้อ่านเชื่อว่าทุกคนอะ รู้เก่งและดีและฉลาดทุกคนเพียงแต่ว่าบางอย่างนะมันมีอะไรบางอย่างเป็นเมฆหมอกบางๆเล็กๆเนาะมันทำให้เราติดอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะผู้อ่านเข้าใจทุกท่านเป็นกำลังใจให้นะขอให้คุณหลุดพ้นจากตรงนี้โดยเร็วนะคะดึงเอาความดีความเก่งความฉลาดข้อดีคุณค่าของตัวเองออกมาใช้ให้มันถูกคนถูกที่ถูกเวลาคุณค่ามันจะยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นขอให้โชคดีค่ะนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสถานะนะคะพลังงานของคนมีคู่นะเป็นกำลังใจให้นะไม่ชัดเจนก็ชัดเจนได้ค่ะนะคะมันอยู่ที่เรานะ ถ้ามันอยู่ที่เขาแล้วมันไม่สำเร็จเราสร้างความสำเร็จ ให้กับตัวเราเองนะคะชัดเจนกับตัวเราเองก่อนนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูคนมีคู่ คนมีคู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็คนมีคู่พลังงานของคุณธนูในช่วงนี้นะคะ มีส่วนใหญ่จะขึ้นมาเป็น ภาวะของคนที่เป็นผู้นำนะคะ ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้คนมีคู่นะคะ จะค่อนข้างให้ความสำคัญกับ ธุรกิจการงานนะคะ การเงิน แล้วก็สิ่งที่ตัวเองกำลังทำ แล้วก็อยู่กับตัวเองซะมากกว่าที่จะไปอยู่กับแฟน แต่ถ้าถามว่าคนมีคู่มีเสน่ห์ มากขึ้นกว่าเดิมไหมจากเดิมที่เป็นคนเจ้าเสน่ห์ก็ต้องบอกว่าในช่วง 15 วันนี้คุณธนู มีพลังงานของแบบ sex appeal สูงมาก attract นะคะดึงดูดคนให้เข้ามาในเชิงชู้สาวเยอะมาก อันนี้ให้ระวังนะ ถ้าใครมีแฟน มีคู่แบบว่า ชัดเจนอยู่แล้ว commitment อยู่แล้ว เพราะนี่คือดวงคนมีคู่ถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลักศีลธรรมความดีงามเนี่ยมันก็สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่คุณเก่งโดดเด่นและทำงานเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะที่คุณ ออร่าไปออกตรงแบบศักยภาพของความเก่งความ smart อะค่ะนะคะบวกกับเจ้าเสน่ห์อยู่แล้วมันยิ่งไปกันใหญ่เลย มีเสน่ห์มากเกินไปนะคะไม่ผิดนะคะ <laughs> ซึ่งมันก็ดีบริหารให้ได้ให้ดีนะอย่าให้คู่ของคุณเสียใจเรามาดูคู่ของคุณกันค่ะว่าเขาคิดยังไง คู่ของคุณตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองนั้นนะคะ มีภารกิจหรือมีความไม่สบายใจเรื่องการงานการเงินหรือเขามีความเฟลนะคะผิดหวังหรือเสียใจอะไรบางอย่างมาหรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะไปรู้ไปเห็น แบบลับๆอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้นะหรืออะไรก็ตามที่เขาแอบคิดน่ะที่ยังไม่ได้พูดหรือเปิดเผยกับคุณน่ะแล้วเขารู้สึกเสียใจผิดหวังอ่ะ พยายามสื่อสารกันให้ดีระวังให้ดีคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดนึกออกไหมคะแต่บังเอิญว่าคุณกำลังโดดเด่นและเจ้าเสน่ห์ในขณะที่เขาเองเนี่ยในช่วงนี้เขาค่อนข้างอาจจะ drop นะคะหรือ fail หรืออะไรก็แล้วแต่คือพลังงานเขาไม่สูงเท่าคุณอ่ะพลังงานของคุณมันสูงปี๊ดเลยไงคะมันโดดเด่นมันมีออร่ามันประสบความสำเร็จหรือมันเจ้าเสน่ห์มากมายมหาศาลแต่ตัวเขาเองกลับอยู่ในช่วงที่กำลังเยียวยาฟื้นฟูตัวเองดังนั้นนะคะ คุณพยายามให้กำลังใจเขานะคะแล้วก็พยายามคุยกันให้เคลียร์ๆเนาะคือไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่เด็กแล้วจะให้พูดอะไรกันเยอะแยะหรือต้องรายงานทุกอย่างมันไม่ขนาดนั้นคนรักกันใช้หัวใจคุยกันนะคะพูดหรือบอกในสิ่งที่ควรพูดควรบอกอย่างน้อยรักษาหัวใจกันโดยการบอกกล่าวกันอย่าคิดว่าคบกันมาตั้งนานไม่รู้เหรอว่าฉันทำอะไรอยู่ฉันคิดอะไรอยู่ฉันไม่ได้มีถูกต้องค่ะแต่ในบางครั้งในบางจังหวะความคิดคนเราเวลาจิตเขาตกเวลาเขาเฟลอ่ะมักจะคิดในทางที่มันไม่ค่อยเป็นด้านบวกถูกไหมคะเราต้องเห็นใจเขาด้วยเนาะมีความเมตตาต่อกันนะคะเพราะเราเป็นคู่กันเนาะรักกันทีนี้เรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติม ให้คนมีคู่ เนี่ยค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยอยากพูดอยากคุย เพราะคุณเชื่อใจตัวเองอยู่แล้วว่าคุณซื่อสัตย์ คุณก็รักแฟน แต่ว่าตอนนี้มันมีหลายอย่างให้ทำไง ปัญหามันต้องรีบแก้ก่อน บางทีจะกิน ขอโทษนะ จะกินข้าวทานข้าวยังไม่มีเวลาเลย จะคุยกับเพื่อนจะไปช้อปปิ้ง ยังไม่ได้ทำเลย จะไปออกกำลังกายยังไม่ได้ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ จะไปไหนไม่ได้ไปเลย แล้วจะอะไรเนี่ย อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ผู้อ่านเข้าใจคุณ แต่อยากให้คู่ของคุณเข้าใจคุณด้วย และคุณก็ต้องเข้าใจตัวเองด้วยว่าเราต้องแบ่งเวลานะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของเรานะคะ คุยกันเล็กๆน้อยๆแสดงความรักต่อกันบ้าง เท่าที่เราจะทำได้ ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน จริงอยู่ค่ะภารกิจ ความหนักความเบาไม่เท่ากัน แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเรารักกันมากพอเราก็ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเรามีความบริสุทธิ์ใจหรือทำอะไรอยู่ อย่างน้อยคำพูดเล็กๆน้อยๆบอกว่าตอนนี้ยุ่งอยู่นะ อาจจะตอบช้าหน่อยไม่ได้ตอบที่ไม่ได้ไปเจอ เพราะว่าตอนนี้เลิกงานดึกเหนื่อยขอนอนอะไรเงี้ย บอกกันนิดนึงนะคะ มันจะทำให้คู่ของคุณเนี่ยที่เขา drop fail fail แย่ๆเนี่ยนะคะ เขาจะได้ดีขึ้น และเขาจะได้กลับมามั่นใจครั้งหนึ่ง คือคนเรามันนานาจิตตังค่ะนะคะ บางทีในช่วงที่เขาอยู่ในภาวะแย่ๆ เขาอาจจะแอบคิดอะไรที่มันไม่ค่อยสบายใจต่อตัวเขาเองและตัวคุณด้วยนะดูบทสรุปเนี่ยค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณใช้สมองแรงกายแรงใจเยอะนะคะ เพราะคุณเองนั้นมีเป้าหมายมี target มี goal ของตัวเองที่จะไป hit target ตรงนั้นว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณต้องพัฒนาตัวเองอะไรทำอะไรจนคุณ หลงลืมความรัก <laughs> หลงลืมคู่ จริงๆก็รักแหละ แต่ว่า ทำงานก่อนทำเงินก่อนได้ยินไหมตอนนี้กำลังหาข้อมูลอยู่กำลังทำโน่นทำนี่อยู่ คุณแฟนได้ยินไหมเข้าใจไหมอะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็สื่อสารกัน ถ้าไม่ได้เจอนะคะ ส่งเสียงไป ส่งตัวอักษรไป ฟอนต์เทคอะไรก็ได้นะคะ ส่งรูปไป เป็นคำพูดน่ารักน่ารัก นะคะ อย่างที่บอกค่ะ เพราะคุณเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เป็นคนเจ้าเสน่ห์เนาะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง เป็นคุณนะคะ ในทุกสถานการณ์ เป็นธรรมชาติแบบคุณนั่นแหละนะคะ ที่ให้แฟนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้แปลกแตกต่างนะ ทีนี้นะคะ เรามาดู Romance Angel กันนะคะ มีอะไรจะให้กำลังใจคุณนะ เป็นกำลังใจให้คุณนะ คุณกำลัง จะประสบความสำเร็จนะคะ ยกระดับตัวเองในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานแต่ความรักเนาะ มันคือสิ่งที่เยียวยาหัวใจเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลความรักของเราหน่อย trust ค่ะนะคะ การไว้วางใจ อันดับแรกไว้วางใจตัวเองก่อนว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน และตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้เราไม่ค่อยคุยกับแฟนเลย ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะมัวแต่ไปยุ่ง เราก็แบ่งเวลาสัก นิดนึงเนาะ ให้แฟนเราบ้าง พูดคุยโทรหานะคะ สื่อสาร แล้วก็ Romance Answer ค่ะ A year from now นั่นหมายความว่า การที่คุณนะคะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณต้องมีความไว้วางใจในตัวเองและคู่ของคุณจริงอยู่เขาอาจจะมองคุณแตกต่างออกไปหรือเข้าใจคุณผิดหรืออาจจะงอแงนิดหน่อยแต่คุณจงเชื่อเถอะค่ะว่าพฤติกรรมที่เขาทำคือเขารักคุณ และมันไม่นานเกินไปหรอกค่ะเดี๋ยว อะไรที่คุณมุ่งหวังไอ้โกของคุณachieve ของคุณที่มันสำเร็จเนี่ยนะคะภายในปีนี้แหละนะคะหรือนับจากปี1ไปเนี่ย1ปีไปเนี่ยนะคะหรือใครก็ตามที่เขาทำมาก่อนหน้านี้มีโอกาสที่จะสำเร็จเพราะฉะนั้นความสุขกับความสำเร็จมันต้องมาด้วยกัน นะคะคุณธนูที่รักคุณธนูเป็นคนเก่งเจ้าเสน่ห์ดังนั้นแล้วนะคะใช้ ลักษณะหรือ คุณลักษณะพิเศษของคุณให้เป็นประโยชน์บริหารชีวิตและความรักของคุณให้ดีนะผู้อ่านยินดีนะคะที่จะเห็นคุณมีความสุขและสมหวังในทุกสถานะดีใจด้วยมากๆนะคะที่คุณอยู่ในภาวะที่กำลังดีขึ้นนะคะมีสิ่งใหม่ๆมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่ถ้ามีปัญหาใดๆนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดียังไงผู้อ่านขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งผู้อ่านจะทำคลิปต่อๆไปนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอทุกท่านมีความสุขนะคะทุกสถานะมีความรักที่ดีงามมีคู่แท้ที่ดีงามตลอดไปนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าขอให้โชคดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ